เวลาในขณะนี้ใกล้จะตีหนึ่งแล้วเพิ่งกลับมาบ้านแล้วก็ หิว ประจวบเหมาะมากวันนี้เราเพิ่งเปิดตัว เครื่องดื่มเอ้ โปรตีน My Whey กับต๊อปคุณต๊อปเถ้าแก่น้อยน้องต๊อป แล้วก็มีคนพูดถึงเยอะมากสองรส ก็ บอกเลยว่าเวลาเราทำงานดึกแบบนี้แล้วเวลามันหิวเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องกินก็คือโปรตีน อิ่มอร่อย วันนี้เราจะกินรสชาเขียวมัทฉะนะครับ เปิดซองปุ๊บกลิ่นหอมมากเออ เดี๋ยวให้ดูว่า วันนี้ชงมาให้คนดูทั้งวันเลย เวลาผสมน้ำโดยเฉพาะอย่างน้ำเย็น พอผสมน้ำเย็นปั๊บ เวที่ดีเนี่ยถ้ามีส่วนผสมที่ดีเนี่ยบอกเลยนะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือมันจะละลายเลยนะครับมันจะไม่ติดมันจะไม่เกาะเป็นก้อน แล้วมันก็จะ เนี่ย นั่นแหละมันจะไม่เกาะเป็นก้อนแล้วมันจะแค่ใช้ช้อน มันก็ แค่ใช้ช้อนคนเนี่ยมันก็ละลายแล้ว แต่น้ำเปิดยาก โอ้โห อ่ะ ให้ดู นี่น้ำเย็นนะ มันถึงเรียกว่าเป็นนวัตกรรมที่วู้ดดี้กับทางทีมเถ้าแก่น้อยเรา proudly present ภูมิใจนำเสนอมาก แค่ใช้ช้อนคน นี่ครับ ไม่ต้องใช้ shaker นี่ ก็ ละลาย ตลอดทั้งวันมีแต่คนถาม มาตลอดทั้งวันเลยว่า ทำไมถึงอยากทำเวย์โปรตีนเครื่องดื่มนี้มันเป็นสำหรับคนที่อยากจะออกออกกำลังกาย อะไรนะเล่นฟิตเนสหรือเปล่าโทษนะดึกอะตอนนี้แล้วก็บอกเขาไปเลยบอกว่าไม่ใช่ เราต้องการเครื่องดื่มที่หนึ่งมันสามารถที่จะเพิ่มโปรตีนในร่างกายได้เมื่อเพิ่มโปรตีนปุ๊บเนี่ย นะครับสิ่งที่มันจะหายไปก็คือไขมันนั่นเองมันเป็นหลักการที่เรารู้กันอยู่ตอนที่เราเรียนมาแต่บางทีเราก็จะลืม แต่ความพิเศษของ My Whey ก็คือความอร่อยของมันนั่นเองนะครับและ รสชาติเนี่ยมันเหมือน Green Tea ของของ Starbucks เป๊ะเลยขอบอกต้องต้องชื่นชมทีมงานที่คิดค้นว่า มันมัทฉะนะของของ Starbucks เป๊ะแล้วก็ ชาเขียวที่นำเข้ามาเนี่ยนำเข้ามาจากเกียวโตนะครับ แล้วมันก็อีกรสหนึ่งก็เป็นรสช็อกโกแลต แต่เดี๋ยววันนี้ขอเน้นชาเขียว นี่ ให้ดู ข้นเลย ครับอ่ะ อืม อืม อิ่มสบายนอนได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นตีห้าเพื่อไปสิงคโปร์ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทย